สวัสดีครับทุกคนวันนี้เปิดคลิปต้นปีเราอยู่กับ W123 เนาะสงสัยปีนี้มันน่าอ้วนเลย นะฮะก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะฮะตอนนี้เราเอาเจ้า W123 เรามาทำแอร์เนาะพอดีว่าวันก่อนผมเอา123ไปขับเล่นแล้ว ทีนี้แอร์มันพังจู่ๆมันก็แบบดับไปเลยวันก่อนเราก็เพิ่งทำไปผมก็ไม่เข้าใจว่า มันรั่วตรงไหนนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร้านแอร์นะฮะเราอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กำลังเดินทางไปร้านแอร์นะครับผม ผมคิดว่ามันไม่เป็นอะไรมากหรอกอาจจะแบบรั่วแต่ว่าคงไม่ใช่ตู้อาจจะเป็นอะไรอย่างอื่น ถ้าคอมรั่วก็ยังไม่ทำนะฮะเพราะว่าเรา ต้องเคลียร์ภารกิจให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทำนะฮะ หรือว่าถ้าตู้กับคอมรั่วเนี่ยผมยังไม่ทำแต่ว่าถ้า สายรั่วหรือว่า อะไรไม่แน่นเนี่ยผมมันจะทำอยู่นะฮะ ร้านนี้ทำเซรามิกอย่างสวยอ่ะ เอาวะ ตอนนี้เราถึงร้านแอร์ของเราแล้วนะฮะร้านนี้เลย ร้านอุดมธนแอร์เชียงใหม่ วันนี้แอร์เราพังนะฮะวันนี้ มีที่จอดเพราะว่า น่าจะมีนะด้านใน มีแหละมีพอดีเลยฮะเราอยู่ที่ร้านแล้วนะฮะเราแจ้งอาการเข้าไปแล้วว่าวันก่อนเรา แอร์ไม่เย็นแต่วันนี้แอร์ ไม่เย็นแบบไม่เย็นเลย วันก่อนยังเย็นฉ่ำอยู่เลยก็ไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวให้ช่างเขาเช็คแล้วกันว่าเป็นอะไร มันบอกว่าอาจจะรั่วตรงนี้นะฮะแต่ว่ามันเห็นมันซึมๆอยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันรั่วตรงไหนก็เดี๋ยวนะฮะตอนนี้หัวสอนฝั่งนี้รั่ว ก็เดี๋ยวตอนนี้แวกเติมน้ำยาก็ไม่น่ามีอะไรละ ก็ตอนนี้นะฮะเรามีเปลี่ยนหัวสอน2หัวเราเคลมไปหัวหนึ่งแล้วอีกหัวหนึ่งเรายังไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนไป ก็มีเช็ค ผมให้เขาเช็คทุกอย่างให้ดีแล้วก็ เปลี่ยนหัวสอนเติมน้ำยาแว็กอากาศเติมน้ำมันคอมก็แค่นี้แหละฮะก็ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นตู้รั่วแต่ว่าตู้เราไม่ได้กลิ่นตู้รั่วจากในรถไงผมก็เลยคิดว่าไม่ใช่ แต่ตอนนี้ก็เช็คดูแล้วก็มีสายมันซึมนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร มันซึมแบบนิดเดียวผมก็แบบอาจจะเป็นคิดว่าน้ำมันอะไรหยดใส่กันเนี่ยก็เลย ไม่ได้ว่าแต่ตอนนี้เขาเช็คอยู่นะฮะตอนนี้พี่เขากำลังทำอยู่ด้านหน้านู่นเลยนะฮะตอนนี้เรามารออยู่ในรถนะฮะไม่อยากไปนั่งข้างนอก กลัวเป็นโควิดนะฮะนั่ง อยู่ในรถแทนนะตอนนี้ ก็คือตอนนี้เรา ต้องเช็คคอม
อ่ะคอมนี่ค่ะพี่เช็คทีละ step ก่อนพี่เช็คคอมก่อน
ครับ เช็คคอม
อ่ะแล้วก็ค่อยมาเอาตู้ทีหลัง
เอาตู้ครับ
ตู้นี้จะให้รื้อไหมแค่นั้นเอง
ก็คือ
ต้องถามก่อน
ให้รื้อเช็ค
อ่าใช่
ให้ก่อนว่ามันเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวโทรมาบอกกันว่ามันเป็นอะไรเนาะวันนี้เป็นวันที่2นะครับ
อ่า อ่า
จากที่เราเอาเจ้า W123 ไปทำแอร์วันนี้เขาแจ้งมาว่า ตู้แอร์เรารั่ว พอดีมันผุเลยมันไม่ใช่รั่วธรรมดามันผุเลย แล้วก็มีคอมแอร์ O-ring รั่วนะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะแวะไปดูรถที่ร้านว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้เราอนุมัติซ่อมไปแล้วนะครับเปลี่ยนตู้ใหม่ไล่ระบบใหม่นะฮะส่วนคอมแอร์ยังใช้ได้อยู่ไม่มีปัญหา มีแค่ O-ring รั่วผมก็เลยให้เขาเปลี่ยน O-ring แล้วก็จัดการเดินน้ำยาใหม่เสร็จสรรพนะฮะก็ไม่รู้ว่ารถจะเสร็จวันไหนผมบอกเขาว่าทำตามสบายนะฮะแต่วันนี้เรากำลัง ไปดู รถเฉยๆถ้าไม่มีอะไรทำ ตอนแรกเราคิดว่าตู้ไม่รั่วนะฮะ ใช่ตู้ไม่ได้รั่วตู้มันผุไปเลยนะฮะกับ123เนาะก็ อาจจะเพราะว่าผมแบบ เพิ่งหายจากโควิดด้วยมั้งก็เลยไม่ได้กลิ่นตู้รั่วนะฮะปกติเขาบอกว่าถ้าตู้รั่วเนี่ยเราจะได้กลิ่น ก็ คงอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าจู่ๆมันก็หายเย็นไปเลยแบบหายไปในคืนเดียวเลยนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรั่วเพราะตอนแรกคิดว่าคอมรั่วพอไปเช็คมาหัวสอนคอมก็รั่ว ก็เลย เขาร้านเขาก็เลยว่าแนะนำให้จอดเช็คผมก็เลยจอดรถทิ้งไว้นะฮะ แล้วก็ มาเช็คเมื่อวานเขาถอดแล้วแหละเขาส่งมาให้ดูวันนี้ว่าอันนี้รั่วนะอันนั้นรั่วนะ เขาแกะอันนี้แล้วเช็คคอมเช็คอะไรเรียบร้อยก็ตอนนี้เอาคอมไปซ่อมอันนี้จุดยึดคอมปะใช่ของผมไม่ใช่แอร์นั่นนะครับของผมติดแอร์เองคันนี้ ติดใหม่เพราะว่าแอร์โรงงานมันมีปัญหา ก็เลยรื้อแล้วติดใหม่ก็เลยไม่มีปัญหาเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามอาการ เรื่อยๆตอนนี้ช่างเขากำลังทำไอ้จุดยึดต่างๆอยู่นะฮะตู้ใหม่อะไรใหม่ตอนนี้รื้อ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็ มาดูแค่นี้แหละเดี๋ยวกลับละ ติดตั้งตู้เรียบร้อยนะฮะ ก็เหลือเอาคอมแอร์ไปเช็คแล้วผมก็โดนยุงกัดอยู่ เดี๋ยวคอมแอร์ไปเช็คนิดหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วคงอีกไม่เกิน 2-3 วันผมคิดว่างั้น W123 เนาะไปทำแอร์มาเสร็จแล้วแต่ว่า ช่างเขาแจ้งมาว่าไอ้ คอมมีเสียงดังอยู่ผมก็เลยให้เขาเปลี่ยนไปเลยสรุปก็คือว่า W123 เราไปติดแอร์ใหม่นั่นเองนะฮะ เปลี่ยนตู้เปลี่ยนคอยเปลี่ยนสายเปลี่ยนทุกอย่างนับหนึ่งใหม่หมดนะฮะ เพราะว่าที่เราต้องเปลี่ยนคอมใหม่เนี่ยเพราะว่าเราคอมมันดัง เปิดมาแล้วมันมีเสียงค้าง เวลาเร่งมันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็คิดว่าภายในเสียแต่ว่าคอมเก่าเรามันเก่าแล้วอะไรก็ไม่ค่อยจะมีผมก็เลย เปลี่ยนไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันก็น่าจะใช้ได้อีกยาวนะฮะ ส่วน ตู้แอร์ผมเปลี่ยนไปตู้แอร์เปลี่ยนเพราะว่าอันเก่าผุ สายเสยท่อทำใหม่ resistance ในรถทำใหม่หมดเลยนะฮะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้วันที่10น่าจะเสร็จนะผมแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ใน ช่วงสอบอยู่เนาะผมก็เลยไม่รู้ว่าจะว่างไปเอารถวันไหนนะฮะก็ส่วนอันนี้ก็เป็นสายพานอันเก่านะฮะสภาพใช้ไม่ได้แล้วร้านก็เลยทำการเปลี่ยนให้นะฮะ วันนี้เราแวะมาดูเจ้า W123 อีกแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็คือเราเปลี่ยนคอมใหม่ทำแอร์ใหม่ก็คือนับหนึ่งใหม่ของระบบทุกอย่าง ก็เดี๋ยว เรามาดูว่าจะทำอะไรต่อไปซึ่งตอนนี้ผมอาจจะรู้แล้วว่าเราอาจจะไปดูเรื่องหัวฉีดรั่วนะฮะก็ทำแอร์เสร็จก็เกมเลยนะฮะ power รั่ว ไปร้านต่อ นี้เรา ทำแอร์เจ้า123เราเสร็จแล้วนะฮะเราเปลี่ยน ไม่ใช่สิ เราทำตู้ใหม่เปลี่ยนตู้ใหม่เปลี่ยนคอมใหม่ แผงเผิงเราก็คือว่าเราก็ติดแอร์ใหม่เลยนั่นแหละครับ ตอนนี้นะฮะก็เย็นชุ่มฉ่ำ แต่ว่ามีปัญหาใหม่เกิดขึ้นก็คือท่อน้ำมัน power เรารั่ว อีกแล้ว กับหัวฉีดที่ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปทำเลยหรือเปล่าหรือว่าจะกลับบ้านก่อนอันนี้ยังไม่ชัวร์นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะแต่ว่าตอนนี้รถพี่เลี้ยงเรา หายไปจากสารระบบนะฮะไม่รู้ไปไหนนะฮะหายไปแล้วตอนนี้ ผมพยายามมองแล้วมองอีกก็ยังไม่เห็นรถพี่เลี้ยงนะครับ ก็คงคิดว่าน่าจะหลงไปแล้วนะฮะ ทำแอร์เสร็จตอนนี้รถเรามีปัญหาความร้อนมาอีกแล้วครับแผง อาจจะเป็นเพราะหม้อน้ำไม่ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะตอนนี้ความร้อนรถติดประมาณ100นะฮะน่าจะ90ไม่ใช่น่าจะ100นะฮะโดยประมาณนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะอู่อยู่ข้างหน้าครับผมตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวไปที่ ตอนนี้เราถึงอู่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เรามาแจ้งช่างอีกทีตอนนี้ ช่างใหญ่ไปลงกลึงนะฮะรอสักครู่ ก็คงคิดว่าปีนี้น่าจะทำ1 2 3ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ ทำคันอื่นต่อนะฮะก็ไม่รู้ว่าปีนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยว มาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะทำอะไรบ้างปีนี้นะฮะมาดูรถ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ หัวฉีดสรุปมันเป็นอย่างมันแหลวมันแหลวเหรอ
เปลี่ยนใหม่แล้ว ในหัวฉีดมีไหนล่ะ เนี่ย หัวฉีดเก่ามา
อ๋ออันนี้เนาะ มันแหลวแล้ว
มันขี้กากเต็มหมดละ เนี่ยโอ้ใหม่ใส่ละเห็นไหมเนี่ย ใส่
อันนี้เนาะ
เลี้ยงละเลี้ยงอำซ้ำมาละ นี่มันนะไปทำมาละ
อ๋อไปอันนั้นมาใหม่เหรอ
แม่น เปลี่ยนรังผึ้งใหม่ละ
ผมนึกว่าเปลี่ยนทั้งลูก <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนทั้งลูกเนาะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ โอเคแล้วเนาะ
กับมันรู้กับมันรู้แล้วครับ
เอามันก็ทั้งลูก
กับมันรู้แล้วครับ
ก็ตอนนี้เขากำลังใส่เนาะ ก็คงอีกไม่เกินเย็นนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วแหละ ผมคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะฮะ ไปอัปเดตอาการรถมาละก็ ตอนนี้ กำลังใส่หม้อน้ำแล้วก็กำลัง ตั้งวาล์วใส่หัวฉีดใหม่นะฮะก็ น่าจะอีกแป๊บนึงน่าจะเสร็จนะ ก็คงไม่นาน ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะต้องทำอะไรต่อนะ วันนี้ช่างบอกว่า รถเสร็จละ เรารออะไรกันนานนิดหน่อยนะฮะกับการ ทำพวกหัวฉีดของ123หลังจากทำแอร์มาก็สรุปว่าคือไปทำแอร์มาเกือบเดือนรวมทำนู่นทำนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปรับรถกัน เจอกันที่อู่ดีกว่า รถเสร็จแล้วนะฮะไปดูรถกันก่อน มีพอร์ตมาทำด้วยกันเนี่ย อ๋อ MRS ชึงเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทอีกรอบหนึ่ง ชึ่งเดียวนะฮะ
Show my starts recording.
ทุกอย่างทำงาน ปกตินะฮะ โอเค อันนี้เปลี่ยนรังผึ้งใหม่เนาะ
เปลี่ยนใหม่ สั่งทำมาว่ะ สั่งเอา
สั่งให้เขาทำ
นี่ก็สั่งเขาทำ สั่งทำมันก็เลยแพงหน่อย
ค่าเสียหายเท่าไหร่นี่ตอนนี้ <laughs> ถามไปงั้นแหละ
เกือบหมื่นนะมั้ง อันนี้มัน5,400หัวฉีดชุดละ4,000
5,400 ครับ
สี่ชุดชุดละพันก็4,000ละ9,400ละ ปอกรัดน้องอีกเกินกับหมื่นนิดหน่อย ยก
ปอกลัดตัวไหนนะ
ข้างล่างนู่น ข้างล่างล่างไอ้ตรงที่
อ๋อ
ตัวนั้นมันเสียตัวนั้นมันรั่วด้วยไอ้วาล์วถุงภูมิมันรั่ว
อ๋อ
ตอนนี้พี่กั้นให้ละ
มันก็เลย
มันก็เลยเปิดปุ๊บ ติดเครื่องปุ๊บเอาเกมมาจับลงวาบมันไม่เหลือไง
รอบไปนะ
มันร่วงหมดมันร่วงก็เลย ตอนมันไม่มีปี๊ดแรกไงปกติมันต้องเปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะจี๊ด แล้วก็ มันก็หยุดไปแล้วสตาร์ท เหมือน124อ่ะ
ครับ124มันเปิดแล้วหยุด
มันมีอันนี้ก็เปิดจี๊ดนะแต่มันไม่จี๊ดมาสงสัยมันไปแก้แล้วไง ไปแก้รีเลย์แล้วอาจจะรีเลย์จนนั้นเสียมันซ่อมเอามันก็ใช้ได้อยู่เพราะว่าเปิดสวิตช์ไม่ทำแต่สตาร์ทก็ทำเลย
ก็เหมือนโตโยต้าเหมือนรถญี่ปุ่น
มันเหมือนโตโยต้า เหมือนรถญี่ปุ่น
แล้วก็บ่มีปัญหาแล้วเนาะ
ตรงนี้
บิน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  ตอนนี้ได้รถมาแล้วนะฮะ เรียบร้อยแอร์เย็นปกติ เครื่องเดินเรียบเลยนะฮะกับเจ้า W123 ตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะต้องทำอะไรแล้วนะผมคิดว่างั้น ตอนนี้นะฮะรถเราก็เสร็จแล้ว นี่หม้อน้ำทองแดงอันใหม่ คีบใหญ่กว่าเดิม แล้วก็เราให้ทำอันนี้ power ที่รั่ว แล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะนั่นอีกไหม นะฮะ ชีวิตรถเก่าอันนี้รถเราก็ สกปรกนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้าง ฝุ่นเต็มเลย อันนี้แอร์ที่เราเปลี่ยน ตู้แอร์ blower ตู้มันสภาพเละเทะเลยเห็นปะ แล้วก็มีคอมแอร์นะฮะคอมเพรสเซอร์ตัวใหม่ dryer อยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละสำหรับแอร์เนาะ แต่ผมยังไม่ชัวร์นะว่าที่ทำมาเนี่ยมันจะไม่รั่วหรือเปล่าก็ ช่างจะบอกว่าลองเอาไปดูก่อนแต่ว่ารับประกันว่าไม่รั่วนะฮะ แต่เมื่อกี้เราแอบเห็น อะไรแมะอยู่ที่พื้นหน่อยนึง ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ดูแผงพวกนี้ก็ไม่รู้อะ แอร์เย็นเจี๊ยบ อันนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะฮะเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำงานมันก็จะแทบนะครับผมนี่คืออะไร ตู้แอร์ คอมแอร์อยู่ตรงนี้นี่คอมเก่า blower พวกนี้เนี่ยโอ้ไม่ไหว นี่ถุงใส่หัวฉีดเก็บมานะเขาคืนอะไรมาให้ หลังจากทำรถมาตอนนี้ก็ทุกอย่างปกตินะฮะรอบเครื่องก็ปกติดี